สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้ได้ลาบปลาดุก ปิ้งปลาดุก ส้มผัก แล้วก็ผักต่างๆ นะจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า มากินข้าวนำกันจ้า แซ่บๆ กินแต่เช้าเลยมื้อนี้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ส่งของ มา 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 ปิ้งปลาดุก
สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับผม ลาบปลาดุกใส่บักเวอ ลาบปลาดุกใส่มะเวอ มะเวอก็คือมะนาวลูกใหญ่นั่นแหละ คุยเอานะ คุยเอากับพริกขี้หนู อื้อหือ ผักมากมาย ล้นปาก ล้นศพเลย ย่างเองหอมๆ ใส่แต่เกลือ เนี่ย อื้อหือ มันแซ่บมาก เป็นยัง
สิบ่ให้คนนี่จั่งใดน่ะ มามื้อนี้แดดน่ะ สิบ่ให้คนป่วยคนไข้จั่งใด ฮ้อนพร้อมเด้อมื้อนี้ ตากหมูตากเนื้อนี่ โอ้ย สบาย
คือบ่ตาก คือบ่ตาก
นี่ เมื่อกี้รู้นะ หน่อยเอาขึ้นหลังคา ให้ตาหน่อยสิ ให้ตาหน่อยเอาขึ้นหลังคาให้
เอาขึ้นหลังคาเลย เขาเดียว บ้านเฮาเขาก็เอิ้นสันไทย ถ้าภาษาอังกฤษก็ metal sheet บ่ แซ่บ แซ่บคัก
นี่เหรอ ปิ้งปลาดุกสิ ตำบักถั่วหั่นดอกนั่นน่ะ
ตำบักถั่วกินดูแล้ว ก้อยใส่บักเบือแซ่บเด้อ นี่กลิ่นหอม หายใจโล่ง
เซาแล้ว
เพิ่นเซาแล้ว ตรวจเรียบร้อยหมดเลยเด้อพี่น้อง แพรวาซื้อมาตรวจ นี่ ตรวจเนาะ นี่ตาหน่อยบ่ได้ตรวจ เพราะว่าตาหน่อยบ่ได้เป็นหยัง ก็บ่มีหยัง
บ่ได้ไข้ไหมพี่น้อง
มันขีดเดียว ผ่าน
มันเป็นตะหวัดซื่อๆ ถ้าไข้นี่เขียวแบบนั่นแล้วเนาะ
ก้อยใส่มะม่วงยังแซ่บ มะม่วงบ่มี
ม่วง นี่ก็แซ่บคือกัน
บักม่วงจะหน่อยไว้ ปลูกไว้ เพราะว่าสามฤดู สามฤดู อันนี้ฤดูฝนยังบ่ทันออกอยู่
มันพอจะออกไปประมาณนี้ เบิดไปว่าหั่น โอ้ ออกสามเที่ยบ่
ม่วงสามฤดูออกสามเที่ยพุ่นเด้อ ไว้กินส้มหวาน สมัยน้อยๆ สมัยเป็นเด็กน้อยเห็นเขาเจ้าเอาบักม่วงมาจากกรุงเทพเนาะ บ้านเฮาทางเหมือนหนาแล้วมันบ่มีเลยเด้อ เขาเจ้าใส่ถุงมา เขาเจ้าลงมาจากกรุงเทพ เอ้า บักม่วงอีหยังก็เกิดหน้านี่มัน
อิหยัง
กลิ่นหอม
มะเขือบ้านเฮาอ่อนดีดี เด็กน้อยบ่ได้ไปเรียนดี
ข่าบ้านเฮาหอมดีดี บักแตงบ้านเฮา <laughs> พอให้ดีดี
อีกจัก 2-3 ปีนี่กินบ่หวาดบ่ไหว
พี่น้อง
ผักรั้วข้างบ้าน
คิดใหม่ก่อน ปีหน้า ปรับพื้นที่ หม่องติดนี่สิเลี้ยงปลา ไฮ่นาสิดันดินขึ้นมาอยู่ แต่ว่าบ่จก เพราะว่าถ้ามีโครงการ ถ้ามีโครงการจะได้ถมที่ขยับขยาย สิบ่จกเป็นสา สิเอาเถียงนาน้อยอยู่หน้าบ้าน เฮ็ดต่อสะพานลงไป
เถียงนาน้อยที่พังแล้ว
หลังคามันพังซื่อๆ เดี๋ยวซื้อใบจะ หลังคามันมุงมา
บ่
กับต่อเติมโครงนิดๆ หน่อยๆ พื้นฐานมันดีอยู่ สิเฮ็ดเป็นสระน้ำ แบบให้อาหารปลาได้ไหมพี่น้อง นั่งชิวๆ ลมเย็นๆ ไหม
โครงการหลายครับ
เพราะว่าทางนี้มันเลิก สิกั้นคู
เลี้ยงปลาก็ดีกันได้เพิ่น
บ่เลี้ยงปลาส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งเฮาเอาไปปลูกข้าว <coughs> เพราะว่ายามเฮาหว่านข้าวแม่นบ่ล่ะเฮาบ่มีหม้องสูบเฮาบ่มีหม้องกักเก็บน้ำแหมเจ้าเชื่อข้อยบ่คือเฮาสูบลงไร่นาไปเลยบัดนี้พอลุงใดเลานั่นเลาก็ต้องสูบออก
จ้า
จ๋าแม่นบ่ล่ะถ้าน้ำหลายเฮาสูบใส่หม้องเฮาเลี้ยงปลาไว้ถ้าบ่มีน้ำพอข้าวโป่งแม่นบ่เฮาก็สูบออกแม่นบ่ความคิดข้อยเป็นจั่งใดแจ๋วบ่ทำให้มันได้อย่างที่คิดก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปศึกษาเรียนรู้
ตะวันปุ๋ยกับเมื่อยเพราะอิหยังล่ะมันสิไปโครงการนั่นโครงการนี้
ข้อยเฮ็ดได้ถ้ามีปลาข้อยเลี้ยงปลา
เบิ่งเพิ่นซื้อมาปล่อยงวดนั้นเพิ่นซื้อมาปล่อยจักตัว500เงินบ่
ซื้อตั้งบักหลายเที่ยตั้งบักสามเที่ยบ่เหลือจักตัว
บ่เหลือจักตัว
น้ำมาแห้งแล้วปีกายเนาะแม่ทั้งปลาเก่ากินปลา <coughs> อันนี้ข้อยจะซื้อปลานิลมาปล่อยลงนี่อยู่จัก100ตัวปล่อยลงให้กินพืชผักตะไคร่น้ำก็เฮาเลี้ยงปลาเศษอาหารเฮาก็ให้ปลากินได้เด้อ
อืม
อนุบาลตอนมันน้อยๆซื่อๆเด้อเห็นบ่
นั่งนะ
เศษอาหารที่อยู่ในกรุงเทพอยู่ในอันน่ะร้านอาหารตามสั่งร้านอาหารใหญ่ๆเขาเจ้าสิมีถังมาไว้ให้เลยเด้อเขาเจ้าสิ
เขาจะเอาไปหมูมัน
เอาไปให้ปลา
อืม
หมูบ่ได้เด้หมูเขาเจ้าเลี้ยงหัวอาหารเลี้ยงอันนั้นเขาเจ้าบ่ให้กินหัวอาหาร
บ่คือบ้านนอกเฮาติ
เขาเจ้าแต่ว่าเขาเจ้าไปให้ปลาถังเศษอาหารอะนะไว้แล้วนำร้าน
อืมอืม
อาหารตามสั่งนำหยังเขาเจ้าสิมีถัง
อืมเทเศษอาหารลงหั่นติ
แม่น
อันนั้นที่มีคนมาเอา
แม่น
เขาเจ้าขายได้พุ่นเด้อมัน
ขายได้
ให้ปลา
แต่ว่าก็ดีอย่าง คนขายอาหารเขาก็บ่ได้เมี้ยนแม่นบ่ล่ะ เขาก็เทใส่ถัง เทใส่ถัง ฮอดนั้นเขาเจ้าก็มาเก็บเอานะ
เขาเจ้าก็จักสิเมี้ยนไปไสเนาะ เฮ้ย น้ำก็เย็นโพด
ไป ไปก่อนพี่น้อง แซ่บมาก บักเขียบบ้านเฮา
บักเขียบบ้านเฮา อันใดก็บ้านเฮาเบิด ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า สิฟ้าวไปเฮ็ดของขายจ้า สวัสดีจ้า